ก็ถูก ก็ถ้ากูบวชได้กูคงเป็นพระไปนานแล้ว แล้วกูก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่ากูล้มละลายกูบวชไม่ได้กูจึงถอยหลังกลับมาเพื่อมาปฏิบัติในฐานะฆราวาสและสอนธรรมในฐานะฆราวาส จนกว่าจะถึง วันที่กูกำหนดคือตุลาหรือพฤศจิกาปีนี้ กูจะบวชตามที่ประกาศไว้ เข้าใจหรือยัง นี่แหละคือเหตุผลที่กูพยายามจะบอก ที่อยากจะพูดให้ฟังว่าที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้ ทำไมพวกมึงถึงเห็นว่าเวลากูพูดอะไรกูไม่ก้มก้มแก้มแก้มกูพูดจาฉะฉานทุกเรื่องทุกอย่างเพราะธรรมมันออกจากธรรมมันออกจากใจ มันออกจากสภาวะที่กูทำได้จริงๆกูจึงพูด เวลาที่กูพูดไม่โกรธกูไม่โกรธจริงๆเวลากูพูดที่กูไม่เกลียดกูไม่เกลียดจริงๆเวลากูพูดว่ากูไม่ได้อาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูก็คือไม่ได้อาฆาตพยาบาทมาดร้ายจริงๆเวลาที่กูพูดว่ากูทำได้ก็คือกูทำได้จริงๆสิ่งที่กูรู้กูจะบอกว่ารู้สิ่งที่กูไม่รู้กูจะบอกว่าไม่รู้ กูบอกแล้วเวลาธรรมพระเจ้ามันออกมันประกาศไปแล้วอะไรก็ติต้องธรรมนั้นจะรักษา เวลาที่กูพูดกูบรรลือสีหนาทตามหลักคำสอนพระเจ้าว่าถ้าด่ากูเท่ากับด่าพระเจ้าเพราะอะไรเพราะกูประกาศพูดตามคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ถ้าด่ากูแล้วกูพูดเรื่องนั้นผิดจริงมึงไม่ได้ด่าพระพุทธเจ้าแต่มึงกำลังด่ากูถูกต้องแล้วเพราะอะไรเพราะกูพูดผิดจึงสมควรแก่การแก้ไขในสิ่งนั้นให้ถูกต้อง กูไม่ใช่ผู้ดื้อด้าน กูไม่ใช่ผู้ที่หยิ่งยโสโอหัง กู สอนธรรมะกูต้องปฏิบัติได้ เมื่อวาน ตอนเช้าก่อนเข้ารายการ The People Show ช่องห้า พระอาจารย์สมทบ ท่านเมตตาโทรหาอาจารย์ตอนเช้า ท่านตก ท่านเป็นห่วงเรื่องคดีล้มละลาย ได้ข่าวแล้ว ก็คุยกับอาจารย์ว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อย อาจารย์ก็เล่าให้ท่านฟังว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรละเอียดยังไงท่านก็บอกอ๋อเข้าใจละ แล้วท่านก็พูดก็คุยกันอยู่นาน ก็คุยกันถึงเรื่อง พระ พระมหาอุเทน ก็คุยกันอยู่ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ฟังท่านนะ แล้วอาจารย์ได้คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้แหละ อาจารย์คงจะยุติการพูดถึงเรื่อง เรื่องท่านแล้วเมื่อวานก็พูดทิ้งท้ายไปแล้ววันนี้ก็จะไม่พูดแล้ว ก็จะไม่พูดแล้วก็จะพอแล้วเดี๋ยวก็จะกราบขอขมาท่านด้วย แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้อาฆาตพยาบาทไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแค่ต้องการตำหนิท่าน ว่าอย่าทำแบบนี้เลยแต่ในเมื่อท่านจะฟังหรือไม่ฟังเป็นเรื่องของท่านอาจารย์จะไม่พูดถึงท่านอีก ยกเว้นมีข่าวมาถามแต่ถามอาจารย์ก็จะตอบตามธรรมจะไม่ได้ตำหนิตีติงอะไร ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอเข้ามาผ่านไลฟ์สดนี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่อนุญาตให้อาจารย์ ไม่อนุญาตให้อาจารย์เนี่ยไปเจอ อาจารย์ก็เดี๋ยวจะขอขออนุญาตกราบหน้าไลฟ์สดนี่แหละฝากถึงท่านตัดคลิปไป เพราะพระอาจารย์สมทบท่านพูดว่าเมตตาท่านเถอะ อย่าไปพูดให้ท่านเนี่ยเกิดความเกิดโกรธเดือดเนื้อร้อนใจอีกเลย อย่าให้ท่านโกรธเกิดความเกิดแค้นโกรธแค้นอีกเลย ปล่อยท่านไปเถอะเพราะอย่างในที่สุดแล้วท่านก็ห่มผ้าแห่ง ธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน ยังไงที่สุดแล้วมันก็ยังเป็นอย่างนี้ ท่านก็เลยพูดว่าเออปล่อยไปเถอะ สงสารท่านเถอะเมตตาท่านเถอะ อาจารย์เลยตัดสินใจว่าโอเคได้ในเมื่อพระอาจารย์ขอ เราจะ ละไว้ ทำตามท่านท่านอุตส่าห์ชี้โทษแก่เราแล้วเราก็ควรจะทำตามที่ท่านแนะนำ รออะไร
ถึงแล้วนะ ก็รออาจารย์ไลฟ์
เออ
ได้
เออ
สิบนาทียี่สิบนาทีได้ เพราะว่ามันนัดสิบเอ็ดโมงครับ
อืม
แล้วแต่อาจารย์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าห้องรับรองนี่